สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของคุณ Tadashi Yanai นะครับ ผู้ก่อตั้ง Fast Retailing บริษัทแม่ของ Uniqlo
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ คนที่ได้ชื่อว่ารวยที่สุดคนหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าเส้นทางชีวิต แนวคิดธุรกิจ และก็เอ่ออะไรที่ทำให้ Uniqlo ประสบความสำเร็จระดับโลกได้ขนาดนี้
น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะที่บอกว่าจริง ๆ แล้วตอนหนุ่มๆ คุณยานาอิเคยถูกมองว่า เออแบบว่าค่อนข้างขี้เกียจไม่ค่อยมีแรงจูงใจเท่าไหร่
จริงเหรอครับ จุดนี้น่าสนใจมากเลย งั้นเริ่มที่ชีวิตช่วงแรก ๆ ของเขาเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ คุณยานาอิเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คุณพ่อเป็นเจ้าของร้านตัดเสื้อสูทนะคะ ชื่อ Men's Shop Okori
ครับ
เขาเรียนจบจากวาเซดะด้านเศรษฐศาสตร์กับรัฐศาสตร์ แต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับมาทำธุรกิจที่บ้านทันทีนะคะ
อ้าวเหรอครับ ไปทำอะไรก่อนครับ
ไปทำงานที่ เจ เอส ซี โอ อยู่ปีหนึ่งค่ะ เหมือนไปหาประสบการณ์ข้างนอกก่อน
อ๋อครับ แล้วค่อยกลับมาช่วยที่บ้าน
ใช่ค่ะ กลับมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่เหมือนว่าเริ่มต้นก็ เออเจอปัญหาเลย
ปัญหาอะไรเหรอครับ
คือด้วยสไตล์การบริหารของเขาตอนนั้นอาจจะยังใหม่หรือว่าแข็งกร้าวไปหน่อยมั้งคะทำให้พนักงานเก่าแก่เนี่ย เออหกคนจากทั้งหมด เจ็ด คนลาออกหมดเลย
โหเหลือคนเดียวเองเหรอครับ
ค่ะ เหลือเขากับพนักงานอีกคนเดียว ทีนี้ก็เลยต้องลงมือทำเองหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ทำความสะอาดร้าน จัดของ หาของเข้าร้าน คือทุกอย่างจริงๆ
ฟังดูหนักมากเลยนะครับ
แต่คุณยานาอิมองว่าเป็นโอกาสเรียนรู้ครั้งใหญ่เลยนะคะ จุดนี้แหละค่ะที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาสร้างสิ่งที่ต่อมากลายเป็นหลักการบริหาร ยี่สิบสาม ข้ออันโด่งดังของเขา
อ๋อจากวิกฤตเป็นโอกาสจริง ๆ นะครับ แล้วจากตรงนั้นมาสู่การก่อตั้ง Uniqlo ได้ยังไงครับ เห็นว่ามีไปดูงานต่างประเทศด้วย
ใช่เลยค่ะ เขาเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากแบรนด์อย่าง Gap แล้วก็ Benetton
ที่เป็นร้านเสื้อผ้าลำลองใหญ่
ถูกต้องค่ะ เขาเห็นโมเดลธุรกิจที่เน้นเสื้อผ้า casual คุณภาพโอเค ราคาเข้าถึงได้ แล้วก็เป็นร้านแบบบริการตัวเอง เขาก็เลยเอาแนวคิดนี้มาปรับใช้
ๆ ครับ
เปิดร้านแรกชื่อ Unique Clothing Warehouse ที่ฮิโรชิมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เน้นเสื้อผ้าแบบนี้เลยค่ะ สบายๆ คุณภาพดีราคากันเอง
แล้วชื่อ Uniqlo มาจากไหนครับ ตอนแรกเป็น Unique Clothing Warehouse
อ๋อ อันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ ว่าจริงๆ เป็นความผิดพลาดตอนไปจดทะเบียนที่ฮ่องกงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
ผิดพลาดเหรอครับ ยังไงครับ
คือตั้งใจจะจดว่า Uniqlo ที่มาจาก Unique Clothing อะค่ะ แต่เหมือนเจ้าหน้าที่พิมพ์ผิดจากตัว C เป็นตัว Q กลายเป็น Uniqlo
โห พิมพ์ผิด แต่กลายเป็นชื่อแบรนด์ระดับโลกไปเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นชื่อที่คนจำได้ไปเลย แล้วพอปี เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัทก็เปลี่ยนชื่อเป็น Fast Retailing เพื่อสะท้อนเรื่องความเร็วตามโมเดลธุรกิจ
ครับ ซึ่งก็เร็วสมชื่อจริง ๆ เห็นว่าโตเร็วมากในญี่ปุ่น
ค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก็มี หนึ่งร้อย สาขาแล้ว แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ นะคะ คือแคมเปญเสื้อฟลีซปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
อ๋อเสื้อฟลีซนี่จำได้เลยครับ ฮิตมาก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นราคา พันเก้าร้อย เยน ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยในช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นกำลังเอ่อซบเซาพอดี
ครับ
ปรากฏว่าขายดีถล่มทลายเลยค่ะ เกิดเป็นกระแสไข้ Uniqlo หรือ Uniqlo Fever เลยทีเดียว
มันเปลี่ยนภาพลักษณ์แบรนด์ไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะมองว่าก็แค่เสื้อผ้าราคาถูก กลายเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักและต้องการ แล้วมันก็เป็นบทเรียนสำคัญให้คุณยานาอิด้วยเรื่องการสร้าง demand ใหม่ ๆ ให้ตลาด
ถ้าพูดถึงกลยุทธ์ที่ทำให้ Uniqlo ต่างออกไป จริงๆ ก็ต้องเป็นโมเดล เอส พี เอ ที่เริ่มใช้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เอส พี เอ หรือ Specialty Store Retailer of Private Label Apparel อันนี้สำคัญมาก
มันคืออะไรนะครับ ขยายความหน่อยครับ
คือการที่ Uniqlo ควบคุมกระบวนการทั้งหมดเองเลยค่ะ ตั้งแต่เอ่อการออกแบบ การเลือกวัสดุ การผลิต การจัดจำหน่าย ไปจนถึงการขายปลีกหน้าร้านของตัวเอง
ควบคุมหมดเลย
ค่ะ ได้ไอเดียมาจาก The Gap เหมือนกัน ข้อดีคือมันคุมต้นทุนได้ดีมาก ทำให้ขายของดีมีคุณภาพในราคาที่คนส่วนใหญ่เข้าถึงได้
ลดต้นทุนแต่คุณภาพไม่ลดตาม
อันนี้สำคัญค่ะ เขาเน้นมาก แล้วการคุมเองทั้งหมดเนี่ย มันทำให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้เร็ว ลดปัญหาสินค้าค้างสต็อก แล้วก็คุมคุณภาพได้จริง ๆ มีทีมที่เรียกว่าทาคุมิ เป็นเหมือนช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญ คอยดูแลมาตรฐานการผลิตในโรงงานต่างๆ อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วปรัชญา LifeWear ที่เราได้ยินบ่อยๆล่ะครับ เริ่มใช้ปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ LifeWear นี่คือแก่นของแบรนด์เลยก็ว่าได้
มันมีความหมายว่ายังไงครับ LifeWear
มันคือแนวคิดที่ว่าเสื้อผ้า Uniqlo เนี่ยต้องเรียบง่าย คุณภาพสูง ใช้งานได้จริง ราคาเข้าถึงได้ ทนทานแล้วก็เป็นสากล คือใส่ได้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาไม่ใช่แค่แฟชั่นตามกระแสแป๊บ
อ๋อ เหมือนเป็นเสื้อผ้าเพื่อชีวิตประจำวันจริง ๆ
ๆ ใช่ค่ะ ภายใต้สโลแกน Made for All หรือ Simple Made Better คือทำให้สิ่งเรียบง่ายมันดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วหลังๆก็รวมเรื่องความยั่งยืนเข้าไปด้วย อย่างโครงการ อา รี Uniqlo ที่รับเสื้อผ้าเก่าไปรีไซเคิลหรือบริจาค
มีประโยคหนึ่งที่คุณยานาอิเคยพูดไว้ ผมว่าน่าสนใจมากที่บอกว่า Uniqlo ไม่ใช่บริษัทแฟชั่น แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ ประโยคนี้สะท้อนวิธีคิดเขาชัดเจนมาก คือเขาให้ความสำคัญกับนวัตกรรมมาก โดยเฉพาะเรื่องวัสดุเนื้อผ้า
อย่าง Heattech หรือ Airism นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พวก Heattech Airism หรือ Ultra Light Down เนี่ย เกิดจากการร่วมมือวิจัยและพัฒนากับบริษัทโทเร ซึ่งเป็นผู้ผลิตสิ่งทอชั้นนำของญี่ปุ่น มันกลายเป็นนวัตกรรมที่สร้างความแตกต่างให้แบรนด์จริง
ไม่ใช่แค่เรื่องผ้านะครับ เห็นว่าใช้เทคโนโลยีในร้านค้ากับ supply chain ด้วย
ๆ ค่ะ มีการใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี tag ที่สินค้า ช่วยให้ลูกค้าชำระเงินเองได้เร็วขึ้น จัดการสต็อกได้แม่นยำขึ้น แล้วก็มีโครงการใหญ่ชื่อ Ariake ที่ตั้งเป้าจะปฏิวัติระบบ supply chain ทั้งหมดให้เป็นดิจิตอลเลยค่ะ เพื่อความเร็วและประสิทธิภาพสูงสุด สมกับชื่อ Fast Retailing
ฟังดูสุดยอดมาก แต่การขยายไปต่างประเทศก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปใช่ไหมครับ เห็นว่าช่วงแรก ๆ ก็มีสะดุดบ้าง
ใช่ค่ะ มีบทเรียนราคาแพงเหมือนกัน อย่างตอนไปเปิดที่ลอนดอนปี สองพันหนึ่ง หรือที่อเมริกาปี สองพันห้า ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในช่วงแรก
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น บทเรียนหลัก
ก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งอาจจะยังไม่ดีพอ คนยังไม่ค่อยรู้จักแบรนด์ แล้วก็สินค้าบางอย่างอาจจะยังไม่เข้ากับความต้องการ หรือไซส์ของคนท้องถิ่นเท่าไหร่
ครับ แล้วเขาปรับตัวยังไงครับ
เขาเรียนรู้เร็วค่ะ ก็ปรับกลยุทธ์ หันมาเน้นเปิด flagship store ใหญ่ ๆ ใน location ที่ดีที่สุด ใจกลางเมืองสำคัญสำคัญอย่างนิวยอร์ก ลอนดอน ปารีส เพื่อสร้างการรับรู้สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งขึ้น
อ๋อ ทุ่มไปเลยที่จุดสำคัญ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้แนวคิด global is local local is global คือมีมาตรฐานระดับโลก แต่ก็ต้องปรับสินค้าหรือการตลาดให้เข้ากับท้องถิ่นนั้นๆ ด้วย แล้วก็เริ่มใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในบริษัท เพื่อให้การสื่อสารระดับโลกมันง่ายขึ้น
จนตอนนี้สาขานอกญี่ปุ่นเยอะกว่าในญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ค่ะ มากกว่า สองพันสี่ร้อย สาขาทั่วโลกส่วนใหญ่อยู่นอกญี่ปุ่นแล้วค่ะ
มาถึงตัวตนของคุณยานาไอเองบ้างครับ เท่าที่ฟังดูเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มาก
ค่ะ เป็นผู้นำที่เอ่อค่อนข้างลงมือทำเอง ใส่ใจรายละเอียดมาก มีวิสัยทัศน์ชัดเจน กล้าตัดสินใจ กล้าลองผิดลองถูก ไม่กลัวความล้มเหลว มองโลกในแง่ดี แล้วก็เน้นการเรียนรู้ปรับตัวตลอดเวลา
ๆ ดูเป็นคนตรงไปตรงมาด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างตรงไปตรงมา มีครั้งหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์ว่า อยากให้ผู้สืบทอดตำแหน่ง ซี อี โอ เป็นผู้หญิงด้วยซ้ำ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ นอกจากเรื่องธุรกิจแล้วด้านสังคมล่ะครับ
เขาก็ให้ความสำคัญนะคะ อย่างตอนสึนามิที่โทโฮกุปี สองพันสิบเอ็ด ก็บริจาคเงินช่วยเหลือเยอะมาก เป็นพันล้านเยนเลย แล้วก็สนับสนุนองค์กรอย่าง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือ Special Olympics ด้วย
ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ เพราะภาพลักษณ์ของเขาคือ มหาเศรษฐี มีบ้านหรู มีสนามกอล์ฟส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกันก็ปรากฏตัวในชุด Uniqlo เรียบง่าย แล้วก็พูดถึงเรื่องการทำประโยชน์ให้สังคม หรือคุณค่าที่มากกว่าตัวเงินเสมอ
ใช่ค่ะ มันเป็นความ contrast ที่น่าสนใจนะ สรุปแล้วเส้นทางของคุณยานาไอ ก็คือการเดินทางจากเอ่อคนที่อาจจะยังไม่แน่ใจในตัวเองตอนแรก สู่การสร้างอาณาจักรค้าปลีกระดับโลก ด้วยวิสัยทัศน์ ด้วยกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งอย่าง เอส พี เอ และ LifeWear
การขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม และการไม่หยุดเรียนรู้
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการปรับตัวอยู่ตลอด ซึ่งตอนนี้ Fast Retailing ก็ยังเติบโตไม่หยุดเลยนะคะ ตั้งเป้าใหญ่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้านค้าปลีกเสื้อผ้าให้ได้
ครับ ฟังแล้วทึ่งจริง ๆ ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ว่าการที่มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างคุณยานาอิ ยังคงยึดมั่นและนำเสนอปรัชญา LifeWear ที่เน้นความเรียบง่าย คุณภาพและการเข้าถึงได้ง่ายเนี่ย มันกำลังสะท้อนหรือบอกอะไรเรา เกี่ยวกับมุมมองเรื่องคุณค่าหรือความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันกันแน่
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ